สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนหัดอ่านภาษาอังกฤษนะคะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานในการอ่านเลย หรือเรียนมาตั้งนานแล้วก็คือไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษคำคำนั้นอ่านออกเสียงยังไงนะคะ เหมือนไม่มีแนวทางในการที่จะสะกดคำเลยนะคะ ซึ่งวิธีที่จะสอนนะคะ ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องตามหลักภาษาศาสตร์ ก็คือตามหลักภาษาทั่วไปนะคะ จะไม่ได้เรียนแบบนี้ แต่ว่าวิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่ทำให้คนไทยอะค่ะสามารถเข้าใจแล้วก็เทียบเสียงได้นะคะ แต่ว่าถ้าไปเจอคำอื่นๆ หรือบางคำที่ไม่ได้ออกเสียงตามนี้นะคะ ก็คือมันจะเป็นบางคำที่อาจจะไม่ได้ออกเสียงตามนี้เสมอไปเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นคำที่ไกด์ไลน์ให้เป็นส่วนใหญ่นะคะ มาเริ่มที่พยัญชนะเลยนะคะ ก็คือ A ถึง Z นะคะ หรือ A ถึง Z นะคะ มาดูกันว่าเราจะเทียบเสียงพยัญชนะยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวแรกก็คือตัว A นะคะ A ก็คือสระ A ออ่างนะคะ ครูก็เขียนออ่างลงไป เพราะฉะนั้นเสียงตัว A จะเป็นเสียงออ่างนะคะ หรือความจริงเป็นเสียงสระนะคะ บ E B นะคะ ก็คือใส่บอใบไม้ไปค่ะ เพราะฉะนั้นบอใบไม้ก็ก็คือตัว B จะเทียบเท่ากับเสียงบอใบไม้นะคะ C ก็คือซอ E C แต่ความจริงนะคะ C ออกเสียงเป็นคอควายซะส่วนใหญ่ อันนี้ต้องจำนะคะ ดอ E D เป็นเสียงดอเด็กนะคะ E ค่ะ ออ่าง F เป็นเสียงตัวสะกดก็คือเสียงตัว for fun นะคะ G ก็คือจอจานแล้วก็กอไก่นะคะ ซึ่งความจริงอาจจะเป็นเสียงกอไก่เป็นซะส่วนใหญ่ ตัวนี้นะคะก็คือ H นะคะ H ก็คือออ่างนะคะ ก็จริงๆฝรั่งออกเสียงตัวนี้ว่า H นะคะ ไม่ใช่ H แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยก็คือฮอนกฮูก แต่ความจริงแล้วตัวนี้จะเท่ากับเสียงฮอนกฮูกนะคะ อ่า I ออ่างนะคะ J จอจานนะคะ K คอควาย L นะคะ เป็นเสียงตัวท้ายก็คือลอลิง M ตัวท้ายเหมือนกัน มอม้า N ตัวท้ายเหมือนกัน นอหนู O ออ่าง P พอพาน แล้วก็อาจจะเป็นเสียงปอปลาได้นะคะ Q เป็นสองตัวนะคะ คือคอควายแล้วก็วอแหวนนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นเสียงควบกล้ำก็คือคอวอ R เป็นเสียงรอเรือนะคะอ่า S เป็นเสียงสอเสือ T เป็นเสียงทอทหาร หรือ R S หรือเป็นสอเสือหรือซอโซ่ก็ได้นะคะ T คือทอทหาร U นะคะ อันนี้ออกเสียง U แต่ความจริง U เป็นเสียงสระเป็นเสียงแบบไม้หันอากาศได้นะคะอ่า V ก็คือวอแหวนค่ะ อันนี้ W W ออกเสียงเหมือนตัว V นะคะจำคู่กันเป็นวอแหวน แล้วก็ X นะคะ เป็นกอไก่ แล้วก็ซอโซ่การันนะคะ เป็นเสียงตัวสะกดซะส่วนใหญ่นะคะ Y เป็นเสียงตัวท้ายค่ะ ยอยักษ์นะคะ แล้วก็ตัวนี้อ่านว่า Z นะคะ หรืออ่านว่า Z เพราะฉะนั้นจะเป็นเสียงตัวซอโซ่นะคะ อ่ะทวนกันอีกรอบนะคะ ตัวอักษรสีส้มที่ครูเขียนลงไปก็คือเทียบกับเสียงพยัญชนะของภาษาไทยนะคะ เหมือนตัว D ก็จะเท่ากับเสียงดอเด็ก ตัว K ก็เท่ากับเสียงคอควายนะคะ ตัว N ก็เท่ากับเสียงนอหนูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสียงพยัญชนะนะคะ ต่อไปเป็นเสียงอักษรคู่นะคะ อักษรคู่คือเป็นอักษรที่ใช้คู่กันนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถมานั่งแกะได้แล้วว่า C คือคอควาย H คือฮอนกฮูก ไม่ใช่นะคะ อันนี้ต้องจำคู่กันว่า C H H H เป็นเสียงชอช้างนะคะ T H นะคะ จะเป็นเสียงทอธง ทอทหาร ดอเด็ก ตอเต่า แต่ว่าความจริงแล้วอะค่ะ ก็คืออันนี้เป็นการเทียบเสียงให้เหมาะกับคนไทยนะ แต่ว่าความจริงฝรั่งจะไม่ได้ออกเสียงทอทหาร หรือว่าดอเด็กต่อเต่า มันจะเป็นเสียงแบบเสียง ที เอส นะคะ ซึ่งสามารถไปย้อนหาใน YouTube ที่ใครเขาแบบว่าทำทำคลิปแล้วเห็นรูปปากนะ เห็นรูปปากว่าเขาทำตัวตัวเวลา ที เอช ออกเสียงยังไงได้นะคะ อ่า แล้วก็ พี เอช จะเป็นเสียง for fun นะคะ เค เอ็น นะคะ ไม่ออกเสียงตัว K ออกเสียงตัว N ก็คือนอหนู ดับเบิลยู เอช ออกเสียงวอแหวนหรือฮอนกฮูกนะคะ อ่า เอ็น จี ออกเสียงงองูนะคะ แล้วก็ เอ็น เค เป็นงองูคอควายนะคะ แล้วก็ ซี เค จะเป็นคอควายค่ะ ซี อี เอส อี ซี อี จะเป็นซอโซ่นะคะ วี อี จะเป็นเสียง for fun นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นอักษรคู่นะคะ ซึ่งอย่างสมมติเราเคยเจอไปว่า อ่า D I S H แบบนี้นะคะ D ก็คือดอเด็กนะคะ I อันนี้เป็นสระอินะคะ แล้ว H H เราก็มาดูตรงนี้ค่ะ H H อ๋อ คือเสียงชอช้าง อันนี้คือการที่เราใช้อักษรคู่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องจำว่าอักษรคู่ตัวนั้นๆนะคะ มันออกเสียงอะไรนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเสียง เอ่อ เสียงอักษรตัวเดียวแล้วก็อักษรคู่นะคะ ก็คือเสียงพยัญชนะนะคะ สระนะคะ ถ้าเรามาลองดูดีๆ สระก็คือตัวที่มันเป็นเสียงตัวออ่างอะค่ะ A A E I O U นะคะ จะเป็นเสียงสระ เพราะฉะนั้นนะคะ สระของเราสระเดี่ยวจะมี ห้า ตัวก็คือ A E I O และ U นะคะ ก็จะเป็นเสียงสระตามที่ครูเขียนไว้ให้เลย ก็คือ A จะเป็นเสียงสระแอ หรือออกเสียงสระอา E จะเป็น A กับ E นะคะ I จะเป็น E กับ I O จะเป็น O แล้วก็ O แล้วก็ U จะเป็นเสียงไม้หันอากาศ หรือบางทีอาจจะเป็นเสียงอื่นขึ้นอยู่กับคำนั้นๆ ที่เป็นคำพิเศษที่ไม่ได้ออกเสียงตามที่สอนไปนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มดูที่สระตัวแรกเลยแล้วกันนะคะ เป็นตัว A นะคะ มาดูว่าเราจะสะกดคำยังไงนะคะ A นะคะ A คือสระแอนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นคำนี้นะคะ เราก็ใส่ไปสระแอนำหน้าค่ะ แต่ว่ามันไม่มีตัวอื่นเลยใช่ไหมคะ ไม่มีตัว B ไม่มีตัว C อะไรอย่างนี้ เราต้องใส่ออ่างไปให้มันด้วยนะคะ แล้วก็ T ก็คือทอทหาร ก็จะอ่านว่า at นะคะ at แปลว่าที่นะคะ ต่อไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใส่สระก่อนนะ A สระแอ B คือบอใบไม้ และ T คือทอทหาร bat bat ค้างคาวนะคะ C นะคะ A นะคะ C อันนี้เป็นเสียงคอควายนะคะ แล้วก็ T ทอทหาร cat cat แมวนะคะ ต่อไปนะคะ H ก็คือฮอนกฮูกนะคะ แล้วก็ T ทอทหาร hat hat หมวกนะคะ ต่อไปใส่สระเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ C คือคอควาย แล้วก็ N คือนอหนู can can แปลว่ากระป๋อง หรือแปลว่าความสาแปลว่าสามารถนะคะ A นะคะ สระแอ M คือมอม้า และ N คือนอหนูนะคะ man แปลว่าผู้ชายนะคะ ต่อไปนะคะ A คือสระแอ P คือพอพาน แล้วก็ C K คือคอควาย ก็จะอ่านว่า pack pack นะคะ ก็แปลว่าห่อของนะคะ หรือแปลว่า แพ็คเหมือนแบบหนึ่งแพ็คสองแพ็คตามที่เราเคย ตามที่เราพูดกันนะคะ ต่อไปนะคะตัว E นะคะ E จะเป็นเสียงสระ A หรือสระ E นะคะ ในกรณีที่มีตัวสะกดต่อท้ายแบบนี้นะคะ จะเป็นเสียงสระ A ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ถ้าไม่มีแบบนี้นะคะ แบบสามคำ แบบสองคำนี้นะคะ ก็จะเป็นเสียงสระ E นะคะ อย่างเช่นคำนี้นะคะ E ก็ใส่ไปก่อนเลยค่ะว่าตัว A T ก็คือทอทหาร และ N ก็คือนอหนูนะคะ ten อืมอันนี้คือ E ก็สระ A นะคะ H คือฮอนกฮูก และ N คือนอหนู hen ten แปลว่าสิบนะคะ แล้วก็ hen แปลว่าแม่ไก่นะคะ ต่อไปนะคะ E สระ A C H คือชอช้าง แล้วก็ C K คือคอควาย check แปลว่าตรวจสอบนะคะ เนี่ย E สระ A S คือสอซอโซ่ แล้ว T ทอทหารนะคะ set แปลว่าชุด หมายถึงแบบเวลาเราไปสั่งอาหารค่ะ เอาเซต A เซต B เซตหนึ่ง เซตสอง ก็คือชุดหนึ่งชุดสอง หรือจะแปลว่าตั้งค่าก็ได้นะคะ เป็น verb นะคะ แปลว่าตั้งค่า ต่อไปอันนี้ไม่ใช่สระ A แล้วนะคะ เป็นสระ E นะคะ มอ e มีนะคะ แปลว่าชั้นที่เป็นกรรมนะคะ แล้วก็ตอบ C S H เป็นอักษรคู่คือชอช้างนะคะ แล้วก็ชออีชีนะคะ แปลว่าหล่อนผู้หญิง คำนี้ออกเสียงสองพยางค์นะคะ คำแรกออกไปเลยว่า e ค่ะ แล้วก็คำนี้นะคะ เป็นเสียงวอสระเอกันนะคะ วอแหวนนอหนู even นะคะ even แปลว่าเหมือนแม้ว่า even though นะคะ แบบถึงแม้ว่า โอเค อันนี้ก็จะเป็นสระเอนะ เอ้ยไม่ใช่ เป็นตัว A สระแอนะคะ แล้วก็ตัว E สระเอกับสระ E นะคะ ต่อไปเรามาดูที่ตัว สระ ไอ นะคะ เอ่อ I I นะคะ ภาษาอังกฤษตัว I ก็คือออกเสียงสระอิหรือเป็น I นะคะ แต่ว่าที่ครูเอามาทั้งหมดนี้จะเป็นสระอิหมดเลยนะคะ C คือคอควาย L คือลอลิง I สระอิ และ C K ก็คอควาย click นะคะ แปลว่าเหมือนคลิกเมาส์นะคะ อืม ต่อไปนะคะ B บอใบไม้นะคะ I สระอิ G กอไก่ big แปลว่าใหญ่นะคะ อ่า ต่อไป H คือฮอนกฮูก I สระอิ และ S สอเสือ his แปลว่าของเขาผู้ชาย อ่า S ซอโซ่นะ ส่วนใหญ่ถ้าอยู่ข้างหน้าอาจจะเป็นเสียงซอโซ่หรือซอเสือก็ได้เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเสียงซอโซ่นะคะ แล้วก็ I สระอิ และ T ทหารนะคะ sit sit นะคะ ต่อไปนะคะ S ซอซอโซ่ I สระอิ และ N G เป็นอักษรคู่งองู sing นะคะ อ่ะ sit เมื่อกี้แปลว่านั่งนะคะ แล้วก็ sing แปลว่าร้องเพลง R สระรอเรือ I สระอิ N G งองู ring นะคะ แปลว่าแหวน แล้วก็ M มอม้า I สระอิ L ลอลิง K คอควาย milk แปลว่านมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสียงตัว I นะคะ ก็คือเสียงสระอิกับสระไอ แต่ว่าที่ครูเอามาเป็นเสียงสระอิหมดเลยนะคะ ต่อไปอันนี้นะคะเป็นตัว O นะคะ จะเป็นเสียงสระ O กับสระอ ถ้ามีตัวอักษรตามท้ายนะคะ ก็จะเป็นเสียงสระอ แต่ถ้าไม่มีจะเป็นเสียงสระโอนะคะเอามาดูคำแรก B คือบอใบไม้ O คือออ่าง และ X ก็คือกอไก่ซอโซ่นะคะ ก็จะเป็น box กล่องนะคะ ต่อไป L ลอลิง O ออ่าง C K คู่กันคอควาย lock ก็แปลว่าล็อกบ้านนะคะ อ่า อ่า ต่อไปนะคะ H ฮอนกฮูก O ออ่าง และ T ทหาร hot แปลว่าร้อนนะคะ P พอพาน O ออ่าง T ทหาร pot แปลว่าหม้อนะคะ ต่อไปอันนี้นะคะจะเป็นเสียงสระโอ เพราะไม่มีต่อท้ายก็ไม่ใช่กอนะ แต่เป็น go go ไปนะคะ ต่อไปอันนี้นะคะ อ่า ก็จะเป็น n no แต่อันนี้ไม่ได้ออกเสียงออ่างค่ะ อันนี้เป็นคำพิเศษนะคะ ก็คือไม่ใช่เหมือนตามที่ครูบอกไป อันนี้ออกเสียงสระโอเหมือนกัน ก็จะเป็น แล้วตัว เค เอ็น ไม่ออกเสียง K นะคะ ออกแค่เสียง N ก็จะเป็นนอหนู แล้วก็ใส่ W คือวอแหวน ก็จะเป็น know แปลว่ารู้จักนะคะ โอเค อืม อ่า ต่อไปอันนี้เดี๋ยวครูลบก่อน แล้วมาสอนใหม่พร้อมกันนะคะ อ่า อ่า ต่อไปนะคะ อ่า U นะคะ ในที่นี้ U จะเป็นเสียงแบบไม้หันอากาศนะคะ อย่างเช่นคำนี้นะคะ เราไม่ต้องใส่ออ่าง เพราะว่ามันมีพยัญชนะนำหน้านะคะ อย่างเช่น H ก็คือฮอนกฮูก เราใส่ฮอนกฮูกแทน และ U ใส่ไม้หันอากาศ และ T คือใส่ทอทหาร hut นะคะ แปลว่ากระท่อม C S H เจอบ่อยละ เป็นชอช้างนะคะ เจอบ่อยๆก็จะจำได้ U ไม้หันอากาศ T ทหาร shut แปลว่าปิดนะคะ C คอควาย ไม้หันอากาศ และ T ทหาร cut ตัดนะคะ F for fun L ลอลิง แล้วก็ U ไม้หันอากาศ แล้วก็ S H ชอช้าง flush flush ก็อาจจะแบบเหมือนแปลว่ากด กด กดน้ำได้ค่ะ อ่า กดเหมือนเวลาเรากดโถส้วมอะค่ะ มันเป็น flush นะคะ ต่อไป B บอใบไม้นะคะ แล้วก็ U ไม้หันอากาศ N นอหนู bun bun แปลว่าขนมปังทรงกลมนะคะ R รอเรือ U ไม้หันอากาศ และ N นอหนู run วิ่ง S ซอโซ่ U ไม้หันอากาศ และ N นอหนู sun พระอาทิตย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสียงไม้หันอากาศนะคะ แต่มันอาจจะมีบางคำอย่างเช่นคำว่า P U T เราไม่ได้อ่านว่า พัดนะ แต่คำนี้อ่านว่า put นะคะ ซึ่งบางคำอย่างเงี้ย เรา มันอาจจะไม่ได้ออกเสียงตามที่ครูสอนไปเนาะ มันก็จะมีคำที่เป็นเสียงพิเศษบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องแบบว่าเช็คอีกรอบ แต่ว่าบางทีอันเนี้ยก็จะเป็น guideline ได้นะคะ แต่ถ้าบางคำเราออกเสียงไปอ่ะ อ่า มันอาจจะไม่ถูกต้องนะคะ เราก็อาจจะต้องเปิด dictionary เพื่อดูว่า อ้อ คำนี้ออกเสียงแบบที่เราเข้าใจจริงหรือเปล่านะคะ P U T ไม่ได้อ่านว่า put แต่อ่านว่า put นะคะ อืม แปลว่าวางนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ อ่า เดี๋ยวครูลบก่อน ลืมลบตลอดเลย อ่า เพราะว่าเคยสอนลงไปใน TikTok เนาะ อ่า นะคะ A Y นะคะ จะเป็นเสียงสระ A แล้วก็ยอยักษ์การันนะคะ ก็จะใส่ไปก่อนเลย แล้วก็ค่อยใส่ตัว S ก็คือเป็นซอโซ่นะคะ แล้วก็ อืม say แปลว่าพูดว่านะคะ อันนี้ใส่สระ A ก่อน แล้วก็ B บอใบไม้นะคะ เราใส่ยอยักษ์การัน B แปลว่าอ่าว อ่า A ใส่สระ A ก่อนนะคะ แล้วก็ P ก็คือพอพานนะคะ แล้วก็ A Y เอ้ย แล้วก็ Y เป็นยอยักษ์นะคะ pay นะคะ แปลว่าจ่าย อืม สระ A นะคะ M มอม้า แล้วก็ยอยักษ์การัน May นะคะ แปลว่าอาจจะนะคะ หรือแปลว่าเดือนพฤษภานะคะ อืม อ่า คำนี้นะคะ A แล้วก็ S นะคะ แล้วก็ตอเต่านะคะ แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นเสียงคนไทย ถ้าเป็น S T คู่กันจะเป็นเสียงตอเต่านะคะ ตัว T จะเป็นตอเต่า stay นะคะ อืม แล้วก็อันนี้นะคะ อ่า วอแหวนนะคะ แล้วก็ยอยักษ์การัน way นะคะ stay เมื่อกี้แปลว่าอาศัยอยู่นะคะ แล้วก็ way แปลว่าทางนะคะ อันนี้ก็ใส่สระ A ก่อนเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ D ดอเด็ก แล้วก็ใส่ยอยักษ์การัน day แปลว่าวันนะคะ A Y เจอคู่กัน A ไม่ใช่สระแอ แล้วก็ Y ไม่ใช่ยอยักษ์แล้วนะคะ แต่จะว่าจะแต่จะเป็นเสียง A นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น J B P May stay way day นะคะ เหมือนกัน A R นะคะ A R จะเป็นเสียง R นะคะ เพราะฉะนั้น C A R ก็ใส่คอควายไป ก็จะเป็น car รถยนต์ อ่า B A R bar bar แปลว่าแท่งได้นะคะ หรือแปลว่าผับบาร์ ช็อกโกแลตบาร์นะคะ ก็จะแปลว่าช็อกโกแลตแท่งนะคะ อืม F for fun นะคะ แล้วก็ใส่สระอาเรือไป far แปลว่าไกลนะคะ ส่วนอันนี้จะมีตัวสะกดแล้วนะคะ ก็แค่ใส่ตัวสะกดไปเฉยๆ อ่า เหมือนเดิมก็แค่ใส่มอมาเพิ่มไปเป็นตัว M มอมานะคะ farm ไร่นานะคะ P A R นะคะ แล้วก็ใส่ตัว T ไปนะคะ เพราะว่า T เป็นทหารนะคะ part แปลว่าส่วน อ่ะ H คือฮอนกฮูก A R ใส่สระอารอเรือไปค่ะ แล้วก็ D คือดอเด็ก hard นะคะ hard แปลว่ายากนะคะ แล้วก็ Y Y เป็น ว R ย Y ตัวเป็นยอยักษ์นะคะ ไม่ใช่วอแหวนนะ A R ก็คือสระอารอเรือ แล้วก็ D ดอเด็ก yard นะคะ หรือ yard ก็จะแปลว่าสวน สวนแบบสวนเล็กๆหลังบ้านเรานะคะ โอเค อ่า A Y จะเป็นเสียง A แล้วก็ A R จะเป็นเสียง R นะคะ ก็แค่ใส่ตัวพยัญชนะนำหน้าไปแค่นั้นนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็น double O สองตัวจะออกเสียงเป็นสระอุกับสระอูนะคะ อ่า R ก็คือรอเรือ สระอู แล้วก็มอม้านะคะ room แปลว่าห้องค่ะ S คือซอ ไม่ใช่ S ตัว Z ตัว Z นะคะ เป็นซอโซ่ แล้วก็ อ่า ใส่สระอู แล้วก็มอม้าค่ะ zoom แปลว่าขยายนะคะ F for fun U อ่า แล้วก็ D ดอเด็ก food อาหารนะคะ อ่า ต่อไป G กอไก่ อืม แล้วก็สระอู แล้วก็ดอเด็ก good นะคะ แปลว่าดี หรือความจริงออกเสียงว่า good นะคะ ฝรั่งออกเสียงกึ่งเสียงก็คือ good แปลว่าดีนะคะ B คือบอใบไม้ สระอุ แล้วก็คอควาย book นะคะ ถ้าตัว K อยู่ข้างหลังส่วนใหญ่จะออกเสียงเป็นสระอุนะคะ book หนังสือ แล้วก็ L อ่านะคะ อันนี้ก็จะเป็น look นะคะ L ลอลิงนะคะ look แปลว่าดู H นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น hook นะคะ เหมือนท่อน hook หรือแปลว่าหมัด hook แบบนั้นนะคะ อืม hook นะคะ โอเคนะคะ ต่อไปอันนี้ E A กับ E E เป็นคู่กันนะคะ จะออกเสียงเป็นสระ E เหมือนกัน ถ้า E A อยู่ข้างหน้าใส่ออ่างไปด้วยนะคะ เหมือนคำนี้ R เราต้องใส่ออ่างสระ E และ T ทหาร eat กินนะคะ ซอโซ่ค่ะ S ซอโซ่ E E สระ E C เห็น อันนี้ S ซอโซ่เหมือนเดิม E A อ้าว ออกเสียงเหมือนกันเลย แต่แปลไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เห็นนะคะ แต่ถ้า S E A C ทะเลนะคะ F R E E ก็ for รอ E free นะคะ แปลว่าว่าง หรือแปลว่าไม่เสียตังค์ อ่า C คอควาย L ลอลิง E A สระ E และ N นอหนู clean แปลว่าสะอาดนะคะ H ฮอนกฮูก แล้วก็ E A สระ E และ T ทหาร heat แปลว่าความร้อน N สระ N นอหนู E E สระ E และ D ดอเด็ก need แปลว่าจำเป็นนะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็น double O จะออกเสียงสระอุกับสระอู แล้วก็ถ้าเป็น E A กับ E E จะออกเสียงเป็นสระ E นะคะ อืม อ่ะ คราวนี้เป็นเสียง ear นะคะ เพราะว่าคำว่า E A R ออกเสียงว่า ear ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้ก็ออกเสียงไปเลย ear แต่ถ้าคำนี้นะคะ เราก็แค่ใส่ for fun ไปแทน ออ่างค่ะ ก็เป็น for ear fear นะคะ อันนี้ก็เป็น ฮอนกฮูก ก็เป็น ฮอ ear hear อืม อ่ะ ear แปลว่าหู fear แปลว่า เอ่อ fear แปลว่าความกลัวนะคะ แปลว่ากลัว แล้วก็ hear แปลว่าได้ยินนะคะ อันนี้ก็คือ นอ ear near เพราะใส่นอหนูไป near แปลว่าใกล้นะคะ อืม แล้วก็ C ก็คือคอควาย และ L ลอลิงนะคะ clear clear ก็แปลว่า เหมือนที่เราพูดกันอะ clear clear แปลว่าอะไรอะ clear ภาษาไทยก็ ก็จริงๆ คนไทยก็ใช้ทับศัพท์ว่า clear เนาะ อ่า ต่อไปนะคะ E อันนี้นะคะก็คือทอนะคะ ก็เป็นทอ เอีย เทีย อืม tear แปลว่าน้ำตาได้นะคะ อ่า แล้วก็ต่อไปคำนี้เป็นคำพิเศษนะคะ ไม่ได้อ่านว่าเบียร์แต่อ่านว่า bear อืม เหมือนที่ครูบอกนะคะ ว่าบางคำมันอาจจะไม่ได้ออกเสียงตามนั้น เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องจำด้วยในบางคำที่ไม่ได้ออกเสียงตามนั้นนะคะ อืม bear หมีนะคะ O R และ E R ออกเสียง er นะคะ อย่างเช่นอันนี้เราออกเสียงเหมือนตอนที่เราเคยเรียนเลย D ดอเด็ก O ออ่าง C คอควายนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ O R อ่ะเราใส่สระเออก่อนแล้วเราใส่ตัว T ลงไปตรงนี้นะคะ หรือใส่ต่อเต่าเนาะ แล้วก็อ่า doctor นะคะ doctor ก็ได้นะคะ doctor doctor ได้นะคะ แปลว่าคุณหมอ อ่า อันนี้เหมือนที่เราเคยเรียนไป F for fun แต่ A R เพิ่งเรียนไปเมื่อกี้ก็คือสระอารอเรือ และ M มอม้านะคะ ส่วนอันนี้เราต้องออกเสียงอีกครั้งหนึ่งรอบก็จะเป็น mer นะคะ เป็น farmer ชาวนานะคะ อันนี้ก็เพิ่งเรียนไปนะคะ E A ก็คือสระ E นะคะ C H ก็คือชอช้างนะคะ แล้วออกเสียงคำนี้อีกรอบหนึ่งก็คือชอเอเชอนะคะ teacher นะคะ C A R เรียนไปแล้ว car นะคะ อันนี้ E สระ A นะคะ P พอพาน และ N นอหนู pen นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เหมือนที่เราเรียนไปก็ออกเสียงว่า ter carpenter นะคะ แปลว่าช่างไม้ อ่า อันนี้ก็เรียนไปแล้วนะคะ N คือนอหนู U คือไม้หันอากาศ M คือมอม้า อันนี้ก็คือ บอเออเบอร์ number นะคะ ตัวเลข อ่ะ อันนี้ก็เรียนไปแล้วเห็นไหมคะ A สระแอ อาใส่ออ่างไปด้วยเพราะว่ามันเป็นตัว A ออ่างก็ air นะคะ D ดอเด็ก ad นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อ่านว่า ไว้นะคะ I อันนี้ไม่ได้อ่านว่าอีกนะ อันนี้อ่านว่า ไว้ แล้วก็ zer advisor นะคะ แปลว่าเอ่อผู้ให้คำแนะนำนะคะ อันนี้เหมือนเดิมค่ะ A ใส่สระแอ แล้วก็ออ่าง แล้ว C คือคอควาย act แล้วก็อันนี้เป็นสระเออ ก็คือ T O R actor นะคะ แปลว่านักแสดงชาย actor นะคะ ต่อไปนะคะ O W นะคะ หรือ O U ก็จะเป็นสระ R วอแหวนนะคะ C O W ก็คือสระ R คอควายก่อน แล้วก็ใส่สระ R วอแหวน cow นะคะ H ฮอนฮูกนะคะ ฮอ R how นะคะ ดอ R นะคะ แล้วก็นอนหนูการันด้วย down นะคะ อ่า cow วัว how เท่าไหร่ อย่างไร down แปลว่าข้างล่างนะคะ แปลว่าลง อ่ะ แล้วก็ S ซอโซ่นะคะ อ่า แล้วก็มีนอหนูด้วย แล้วก็มีดอเด็กการัน sound แปลว่าเสียง P พอพาน R รอเรือนะคะ แล้วก็ใส่วอแหวนไป แล้วก็ใส่ดอเด็กการัน proud อ่า แปลว่าภูมิใจนะคะ T ทอทหาร อ่า แล้วก็ N นอหนู town แปลว่าเมืองนะคะ แล้วก็อันนี้ R รอเรือ อ่า O แล้วก็มีนอหนูด้วย แล้วก็มีดอเด็กด้วยนะคะ round แปลว่ารอบๆนะคะ อ่า โอเค อ่า ต่อไปนะคะ ถ้า I R จะเป็นเสียงแบบเออแบบแบบนี้นะคะ อย่างเช่นคำนี้นะคะ B ก็ใส่ไปตรงนี้ ball นะคะ และ D ก็ใส่ไปตรงนี้ อย่างนี้เองนะคะ อ่า ลองเขียนใหม่ ball อย่างนี้แบบนี้ค่ะ bird นะคะ ก็จะแปลว่านกนะคะ ต่อไปอันนี้เราก็ใส่ F for fun นะคะ I R ก็เหมือนเดิมเขียนแบบนี้ แล้วก็ S ก็คือสอเสือ และ T ก็ทอทหาร first แปลว่าอันดับแรก อ่า ใส่แบบนี้ไว้รอก่อนก่อนนะ อ่า T H ก็คือทอทหารนะคะ หรือแบบ third third มันจะแบบเสียงแบบ third แต่ความจริงคนไทยอาจจะเป็นเสียงต่อเต่า third นะคะ แต่เป็น third นะคะ ก็จะแปลว่าอันดับที่สามนะคะ F for fun นะคะ แล้วก็ T ทอทหาร flirt นะคะ flirt เอาลืมครูคือลืมตัว F ครูครูเติม F L อ่ะ flirt นะคะ แปลว่าจีบ S H เป็นชอช้างนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสระอย่างนี้เนาะ แล้วก็ T ทอทหาร shirt นะคะ แปลว่าเสื้อ shirt อืมคำนี้ A I R อ่านว่า air เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคำอื่นเราก็แค่ใส่ตัวเนี้ยไปต่อไปตรงเนี้ยค่ะ H A R ก็คือ hair นะคะ อืมอ่าใส่ air รอก่อน แล้วก็ใส่ F ไปตรงกลาง F ก็คือ for fun ก็เป็น fair hair แปลว่าผมนะคะ fair แปลว่ายุติธรรม แล้วก็หรือแปลว่าเทศกาลก็ได้งานแฟร์อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็อ่านเหมือนเดิมค่ะ แล้ว P ใส่พอพาน แล้วก็อ่า pair แปลว่าคู่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น chair แปลว่าเก้าอี้นะคะอืมโอเค พออันนี้นะคะจะเป็นอักษรสระคู่กันแต่คู่กันแบบห่างๆแบบนี้นะคะอ่ะก็จะเป็นสระ A นะคะเอามาดูกันอย่างเช่น ถ้าอันนี้นะคะ ถ้าเป็นตัว E นำหน้า ถ้าเป็นตัว A นำหน้าก็ใส่ออ่างด้วยนะ แล้วก็ใส่ตัว T ไปนะคะ ก็คือ ate ate แปลว่ากินนะคะ กินกินไปแล้วนะคะอ่าเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ใส่สระ A ก่อน แล้วก็ A E ใส่สระ A นะคะ H คือฮอนกฮูกนะคะ แล้ว T ก็ทอทหาร hate นะคะ hate แปลว่ากิน เอ้ย hate แปลว่าเกลียดค่ะอ่าขอโทษทีค่ะเบลอละอ่าต่อไปนะคะ E A E สระ A นะคะ B บอใบไม้ แล้วก็ C คอควาย bake bake แปลว่า อบนะคะ อบขนม อันนี้ R A E สระ A เหมือนเดิม L ลอลิง และ K คอควาย lake lake แปลว่าทะเลสาบนะคะ A E อ่า C คอควาย K ก็คอควาย แต่ความจริงคนไทยเขียนเป็นกอไก่ก็คือ cake ก็คือเค้กนั่นเอง A E สระ A H H ชอช้าง C K คอควาย shake shake แปลว่าเขย่านะคะ อ่า แล้วก็ต่อไป A นะคะ แล้วก็ F คือ for fun และ C อันนี้เป็นซอโซ่นะคะ ก็คือ face แปลว่าหน้านะคะ อืม A กับ E อยู่อย่างนี้ห่างๆกันนะคะ มีตัวอักษรคั่นก็จะเป็นเสียงสระ A นะคะ ตามที่เราเขียนไปเมื่อกี้ อ่า ต่อไปเหมือนกันค่ะ I กับ E แบบนี้นะคะ จะเป็นเสียงสระ I นะคะ ถ้า I อยู่หน้าก็ใส่ออ่างไปด้วยนะคะ แล้ว S C ก็คือซอโซ่ก็คือ ice น้ำแข็ง I E ใส่สระ I ค่ะ B บอใบไม้ และ C คอควาย bike นะคะ จักรยานหรือมอไซค์ก็ได้ อ่า I E ใส่สระ I L ลอลิงนะคะ แล้วก็ C คอควาย like นะคะ แปลว่าถูกใจชอบนะคะ I E สระ I D ก็คือดอเด็กนะคะ แล้ว V ก็คือจริงๆ V E เป็นคู่กันก็ได้ค่ะ เป็นเสียง for fun ก็คือ dive นะคะ แปลว่าดำน้ำนะคะ อ่า I กับ E นะคะ เป็นสระ I แล้วก็ S ซอโซ่และ D ดอเด็ก side แปลว่าด้านข้าง แปลว่าข้างๆนะคะ อันนี้อ่า S อ่า แล้วก็แป๊บนึงนะคะ อ่ะแป๊บนึงนะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอ่านว่า site เหมือนกันแต่ว่าออกเสียงเป็นตัว T นะคะ S I T E นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเสียงตัว T อันนี้เป็นเสียงตัว D นะคะ site อันนี้จะแปลว่าเหมือนสถานที่ตั้งได้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ I E ก็สระ I เหมือนกัน และ B คือใบไม้ และ T ก็คือทอทหาร ก็จะเป็น bite bite ก็จะแปลว่ากัดนะคะอืม I E เจอคู่กันแบบห่างๆแบบนี้ใส่สระ I นะคะ แต่ถ้า I อยู่ข้างหน้าใส่ออ่างไปด้วยนะคะ A E ใส่ A แล้ว I E ก็สระ I นะคะ อ้าวครูลืมคำเป็น O E นะคะ เดี๋ยวไว้มาต่อเป็นคลิปต่อไปได้ไหมวันอันนี้ขอเป็นแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวไว้มาลงเป็นคลิปต่อไปเป็นตัว O E แล้วก็ตัวอื่นที่ยังไม่ได้เรียนนะคะ เดี๋ยวขอไปทำก่อนนะ ฝากทบทวนด้วยนะคะที่เรียน